สวัสดีทุกคนนะครับ เครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ ตัวนี้เป็นอิเล็กโทรลักซ์นะครับ กิโล 6 กิโลนะครับ ก็ซ่อมอาการอื่นไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังมีอาการเสียงดังตอนปั่นแห้งนะครับ เสียงดังตอนอาการปั่นแห้ง อาการเสียงดังที่ไม่ได้เกิดจากแกนหัก ไม่ได้เกิดจากลูกปืน ไม่ได้เกิดจากโช้คเสีย หรือว่าไม่ได้เกิดจากตัวลูกปืน มอเตอร์ สายพานนะครับ หรือว่าตัวมีอะไรเข้าไปติดข้างในนะครับ แต่ว่าเกี่ยวข้องกับโช้คนะครับ แต่ว่าไม่ใช่โช้คเสียนะครับ นี่นะครับ ก็มันจะดังปอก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 นะครับ เหมือนมีอะไรเคาะนะครับ ยิ่งหมุนสะบัดแรงก็ยิ่งดังนะครับ ก็สังเกตได้ว่าถ้าเราเอามือมาจับถังครับ ไม่ให้มันโยกนะครับ มันก็จะไม่ดังนะครับ ลองจับดูนะครับ ถ้าเจอนะครับ จุดมีปัญหานะครับ เป็นตัวรูบูชนะครับ ล็อกโช้คตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันหลวมนะครับ มันกำลังป๊อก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  มันตีตรงเนี้ย จริงๆ นะ มันดังได้นะ นะครับ ข้างล่างไม่ค่อยหลวมนะครับ ข้างล่าง มีล่างกับบนนะครับ โช้คอยู่ตรงนี้ ตัวโช้คไม่ได้หลวมนะครับ โช้คยังดีอยู่ ดังป๊อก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 เลยนะครับ ก็นะ หาวิธีแก้เอานะครับ <laughs> กำลังหาวิธีแก้อยู่ แต่ก็ไปแปรรูปกันเอาเองนะครับ ก็น่าจะคิดไม่ยากนะ มันหลวม มันหลวม มันหลวมนะครับ แล้วก็ดัง ก็จริงๆ ใช้งานได้ไหม มันได้ มันรำคาญนะครับ รำคาญชาวบ้านเขานะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ จุดเกิดเหตุนะครับ สั้นๆ นะ เพื่อเป็นแนวทางหาจุดกันไม่เจอนะครับ